นี่ค่ะ ต้มยำไก่หัวปีค่ะ ต้มยำไก่หัวปีไม่ใส่กะทิไม่ใช้นมสดนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยจะพามาทำต้มยำไก่ใส่หัวปีค่ะ เพราะวิธีการหั่นหัวปี หั่นยังไงให้หัวปีของเราขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบกันก่อนเลยค่ะ วันนี้นะอุ๋ยจะใช้เป็นไก่ค่ะ ไก่นะเป็นไก่สะโพกน่อง แล้วเราก็เลาะกระดูกค่ะ แล้วหั่นค่ะเป็นชิ้นนะ หั่นออกมาแล้วค่ะ ได้ครึ่งกิโลค่ะ ห้าร้อยกรัมนะคะ หอมแดงค่ะ ใบมะกรูดฉีกเรียบร้อยเลยค่ะ มีข่าตะไคร้ แล้วก็หัวปีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะมาทำหัวปีนะ เรามาเตรียมส่วนประกอบค่ะ ตัวอื่นกันก่อนเลยค่ะ ให้นำตะไคร้ค่ะ มาหั่นนะ ผมจะใช้วิธีแบบนี้นะ นี่เลยค่ะ ลอกค่ะ ลอกตะไคร้นะ ให้เหลืออ่อนๆเลยค่ะ แล้วเราก็หั่นท่อนนะ แบบนี้ นี่เลย นี่นะคะ เราก็จะได้ตะไคร้อ่อนๆแบบนี้แล้วนะ เราแยกไว้ก่อนค่ะ ให้นำข่านะ ส่วนที่อ่อนๆค่ะ เก็บไว้ก่อนนะ นี่ค่ะ เราก็แยกไว้นะแบบนี้ แล้วก็ หาอะไรทุบได้เลยค่ะ ทุบให้แตกแบบนี้นะ เลย นี่ค่ะ และใบมะกรูดที่เราฉีกไว้แล้วนะ เราก็ใส่ไปเล็กน้อยค่ะ นี่นะ ตั้งน้ำให้เขาเดือดเลยค่ะ เปิดไฟแรงได้เลยนะ เรามาใส่ตะไคร้ค่ะ และใบมะกรูดส่วนที่หนึ่งลงไปก่อนเลยค่ะ ค่ะ หั่นเป็นแว่นเลยค่ะ แล้วก็หั่นบางๆนะ ตะไคร้ค่ะ เราก็หั่นเลยค่ะ เอาอ่อนๆเลยนะ เวลาเราทานเนาะ จะได้ทานได้ด้วย หอมแดงค่ะ ทุบเลย เราทุบแค่พอแตกๆอย่างนี้ค่ะ เราจะไม่ทุบจนเขาเละนะ เราแค่ทุบให้เขาแตกค่ะ นี่นะ เราก็เตรียมส่วนประกอบเครื่องต้มยำเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราเตรียมน้ำค่ะ มาหนึ่งกระมังเลย เรามาหั่นหัวปีค่ะ ใช้มะนาวค่ะ เราก็เอาเม็ดออกก่อนเลยนะ เราก็บีบใส่ลงไปข้างในนี้เลยค่ะ ใส่มะนาวลงไปนะ ถ้าเกิดช่วงที่มะนาวแพงๆนะ เราก็สามารถใช้เป็นน้ำส้มสายชูได้เหมือนกันเลยนะคะ เราก็ใช้ค่ะ ก่อนที่เราจะหั่นนะ เพื่อไม่ให้ยางของหัวปีค่ะ ติดมีดเนาะ นี่เสร็จแล้วเราก็หั่นเลยค่ะ นี่ค่ะ เวลาเราหั่นเนาะ ไม่อยากให้หัวปีของเราดำ เราก็ใช้มะนาวค่ะ ถูถูถู ช่วงมะนาวแพงเราก็ใช้เป็นน้ำส้มสายชูได้เลยนะ ก็ถูถูค่ะ ยางค่ะ ยางเขาออกนะ ถ้าเกิดหลายๆคนนะหั่นจะเห็นเลยว่ายางเขาออก เราก็เหมือนกันเป็นการ หยุดยางเขาค่ะ แล้วเราก็หั่นเลยค่ะ นี่นะ ค่ะ ผมก็จะใช้วิธีการหั่น ให้เหลือสีขาวๆนะ นี่ค่ะ ก็ลอกเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ เพื่อที่จะลอกสี แดงออกนะ เราก็แช่ลงไปในน้ำเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเนาะเราก็นำมาหั่นค่ะ อุ๋ยจะหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าเนาะ หั่นไปเลย แช่ไว้ก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำส่วนประกอบตัวอื่นก่อนนะ เรายังไม่ต้องเอาขึ้นค่ะ แช่ไว้เลย เราจะใช้ค่ะ เราค่อยเอาขึ้นนะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราต้มมาค่ะ กลิ่นหอมของสมุนไพรออกมาแล้วนะ ให้ช้อนขึ้นเลยค่ะ นี่เลย ช้อนขึ้นเลยนะ นี่เลยค่ะ ให้หลีค่ะ เป็นไฟปานกลางมาทางอ่อนค่ะ หอมมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราตักสมุนไพรของเราออกหมดแล้วนะ เราก็มาใส่เนื้อไก่ของเราลงไปเลยค่ะ อุ๋ยจะใช้ไฟกลางไปทางอ่อนนะ ไม่ใช้ไฟแรงนะ นี่เลยสูตรของอุ๋ยนะ แล้วเราก็ใส่เกลือนะคะ ลงไปเลย จะใส่ประมาณสัก สามช้อนชาค่ะ เราค่อยๆต้มนะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงค่ะ การต้มแบบนี้นะจะทำให้ความหวานของเนื้อไก่ออกมาด้วยนะ ไม่ต้องใช้ผงปรุงรสหรือชูรสช่วยเลยนะ เสร็จแล้วนะ เราก็มาใส่นี่เลย ตะไคร้ ที่เราหั่นไว้แล้วนะ ตะไคร้อ่อน แล้วก็ข่าค่ะ แล้วก็ หอมแดงนะ ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ หลังจากที่เราใช้ไฟอ่อนนะ เขาก็เริ่มเดือดแล้วแบบนี้นะ เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วเราก็ช้อนค่ะ ส่วนที่เป็นฟองออกเนาะ แบบนี้ หลังจากที่เราใช้ไฟอ่อนค่ะ ต้มไก่นะ ไก่ของเราก็สุกได้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เราก็เพิ่มไฟเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่หัวปีลงไป เพื่อให้หัวปีของเรานะ ไม่ดำค่ะ หัวปีสุกเร็วเท่าไหร่ จะทำให้หัวปีของเราไม่ดำนะคะ เราก็นำขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำเนาะ แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ปิดฝาค่ะ และเปิดไฟแรงได้เลยค่ะ เพื่อให้หัวปีของเรานะ สุกไวที่สุดค่ะ นี่ค่ะ นี่สังเกตดูนะว่าเขาเริ่มเดือดแล้ว อุ้ยฝาของเขานะ มันจะเป็นฝาทึบค่ะ จะมองไม่เห็นนะอุ๋ยก็เลยใช้เป็นฝาแก้วค่ะ ฝาอันอื่นค่ะ เห็นไหมเขาเดือดค่ะ เราจะทำให้หัวปีสุกให้เร็วที่สุดนะ เพื่อไม่ให้เขาดำค่ะ ก็ปิดฝาเนาะ เราจะต้มจนกว่าหัวปีของเราสุกนะคะ เมื่อหัวปีของเราสุกแล้วค่ะ เราก็หรี่ไฟเลย ขึ้นไฟกลางเนาะ แล้วเราก็มาใส่ใบมะกรูด พริกแห้งทอดค่ะ ถ้าเกิดใครไม่มีพริกแห้งทอด เราก็เอาใช้พริกแห้งค่ะ พริกขี้หนูแห้งแล้วนำมาทอดก่อนนะ อันนี้อุ๋ยมีแล้วก็สะดวกเนาะ อุ๋ยก็ใช้วิธีเดิมเลยค่ะ แยกมาค่ะ แล้วเราก็ใช้วิธีการขยำเนาะ ใครไม่ใช้วิธีแบบอุ๋ยจะใช้วิธีการตำได้เหมือนกันเลยนะ เอาตามที่สะดวกเลยค่ะ ใส่พริกแห้งลงไป พอดีน้ำมันเนาะ จากที่เราทอดพริกอะเก็บเอาไว้นะ เอาไว้ใส่ต้มยำอร่อยดีค่ะ หอมเลยละค่ะ แต่ทีนี้ของอุ๋ยหมดนะ ค่ะ ใส่พริกเผ็ดตามชอบได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่พริกเผ็ดตามชอบได้เลยนะ เผ็ดแค่ไหนจัดไปเลยค่ะ นี่นะ เราก็ใส่ค่ะ น้ำปลานะ เล็กน้อยค่ะ เพื่อให้มีกลิ่นหอมนะ นี่ค่ะ ให้ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะ เพื่อตัดรสค่ะ ให้รสกลมกล่อมขึ้นนะ เราใส่น้ำตาลค่ะ มันไม่ได้ทำให้หวานขึ้นนะคะ เราใส่เพียงเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้กลมกล่อมขึ้นค่ะ แล้วเราจะมาใส่นะ มะนาวค่ะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะ ใส่ไปเลย ชิมรสตามชอบเลยนะ แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ อร่อยแบบไม่ต้องใช้เครื่องช่วยแล้วนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับเมนูต้มยำไก่ใส่หัวปีของอุ๋ยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ